นี่เป็นวิธีการ ที่ใช้ผ้าเทปกาวนะครับ ติดแล้วก็ดึงนะครับ เพื่อจะลูดลงนะครับ อันนี้ต้องเป็นผ้าเทปกาวที่เหนียวนะครับ ที่เหนียว
เอาซาซาเนี่ยซาซา
ที่เหนียวเท่านั้นครับผ้าเทปกาวที่เหนียวเท่านั้นครับ
กองเชียร์ มีแนว
เอาแค่เลย
ต้องสัมภาษณ์คนขับรถด้วยไหมเนี่ย
มาตัดบ่
ไม่เอาครับคนขับรถไม่ขอสัมภาษณ์ ต้องเบอร์หน้าครับเวลาสัมภาษณ์ต้องเบอร์หน้าด้วย
แอนดึงลง
แม่น
เอาตัดคิดแต่ว่าพี่วิชาคม
คันบ่ออกก็สร้างแล้วบ่ทีนี้ ตามกู้ไฟแล้ว
เออ นี่แม่กุญแจอยู่นี่เอาออกไปอยู่นี่เฮ็ดจะเศร้าได้นี่
ของอยู่แค่เอื้อม
ไหวคือบ่อยู่อ่ะ
เจาะเอาบ่นี่
ภาพอีกภาพอีกภาพอีก
คือมันสีลงๆอยู่นะ
ผมเคยดึงรถกระบะมันโล่งไง พูดเคยดึงกระบะคันสีเขียวรถพยาบาล
แนวอัน แนวล็อกตะกี้มันอยู่หมู่นี้เนาะ
แม่น
อันนี้มันอยู่นี่แล้ว
ดึง
ซอยกันเด้อหาหกคนเนี่ย
บ่แม่นดึงไป
ว่านี่มองนี่ดีกว่าเนี่ย
บอสบักพิษเนี่ยครับว่าบักพิษ ตามเนี่ย นี่เต็มแผ่นน่ะ ก็แกะออกมาแล้วเมื่อเปิดอ่ะ ใส่จนมันออกมาเลย
เอาลองไหม
เอามาเข้ามาเข้ามา
มาแล้ว
หนึ่งสอง หนึ่งสอง นั่นแหละหนึ่งสอง
หนีบมือเด้ออย่ามือจก
มันหลุดมาแล้วเก่า
เกือบได้แล้ว
เล็กมันบ่ไปนะ แต่ว่าดีว่าบ่พลาดนะ
มันบ่ปิ้นเกี้ยวเนาะ
เรื่องรถใหม่ยัง รถใหม่อยู่เฟื่องยังดีอยู่
อืม
อันนี้เขาดึงแบบ ขีบ ดึงแบบ
โอ้ต้นนี้ที่ก้อนลง
เหลือเป็นรถผ่าน
เรือจะรถพระไป หลวงพออยู่ล่ะ
ทางนี้สิ
ผล
อยากเบิ่งอย่างเดียวนี่
ตัดแล้วเหลือแต่ไปขน
ตัดไว้แต่เมื่อวาน ตอนเย็นหัวสิได้มาวัดเลยตัดออก
ตัดไว้แต่ว่าน
มาแล้ว
งานเขากูแล้วบัดนี้
เราโทรมานำแล้ว
งัวตื่นน้ำแล้วเขาว่า
แม่นงัวจมน้ำหรอ
เอาไปทำข้าวบ่เนี่ย
งัวจมน้ำ เครือเสือกของขางัว
มาถ่ายแล้วสั่งเราตื่นเต้น
ต้องเฮ็ดกระจกวันนี้ไหมนี่ต่อไปเฮ็ดกระจกวันนี้ไว้ไหม
เปิดเราเปิดเขา
ซูเปอร์ ต่อไปเฮ็ดกระจกวันนี้แบบหลุดเขาหลุดออกสีหน้ากระจกข้างหลังเนี่ย
โอ้มันบ่มีอันนี้เนาะ บ่มีตู้เปิด ไอ้หลังคาเนาะ มาเบิ่งเลขยาย
เบิ่งเลขนี่เลขงามเพียงนี่
มาเอาเลขเด้อนี่
ลงจากรถมาล่มอีก
โอ้เจ๋วเลยพวกนี้
ขอกุญแจดิบัด
เออก็ปลดล็อกอ่ะ
แมน
อีกหน่อยนึง
เราดึงปลดดอก
ตัวนี้คือช่างกำลังใช้อีกวิธีหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งคือใช้วิธีการเกาะ
ก็ดึง
ยกขึ้นยกขึ้น
บอกไว้ยกขึ้น บอกสร้างบ่นึกว่าจะบอกใคร
เอาขึ้นอีกครับเอาขึ้นอีก เลย
ว่าถือว่าถือ
บอเอาขึ้นขึ้นอีกหน่อยนึง
นั่นแหละเอาเลยครับ เฮ้ยได้เลย
ได้แล้วครับผม ได้แล้ว นี่ครับกุญแจกุญแจไหนไหนไหน
เลขนะกุญแจไหม
ไหนลุงดูเลขในกุญแจไหนเลขอะไรเลขอะไร
ดู
มีเลขไหม
100 คูณ 100
ไหนไหน เลขอะไรบ้าง
บ่มีบ่มีครับนี่
โอ้ครับนี่ครับผม
8448
อะอะไรนะ
448
8448
เอ้ย
รวยหมด
โอ้นี่ครับช่างครับโอ้ฝีมือครับผมช่างของเราครับผมโอ้ย อันนี้ใส่เล็กยังช่าง
ยางหมดตั้งเยอะเลย
ได้รถเนี่ยโอ้เบิ่งเราใส่วิธีนี้แต่รถกับจบแล้วเนอะ
มีหลายวิธี
ใส่ลวดเลสยาวที่ไปแล้วเนาะ
จ่ายค่าช่างครับ
ครับผมโอเคบายครับผม เราก็
เกี่ยวนี่มากเลย
เรียบร้อยครับลอตเตอรี่มาพร้อมแล้วก็อ้าว4884
มี8448มีแล้ว
ลอตเตอรี่ก็มายืนรอแล้วครับเนี่ยครับผม4884ก็มีนะครับผม นี่ครับ